ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรม กลับมา กับพวกเราทั้งหลาย ในข้อธรรมที่ 253 ข้อธรรมนี้เขียนไว้ว่า แม้แต่ พระพุทธเจ้า ก็ยังไม่พ้นจากการเจ็บป่วย ในกาย ไปได้ เราเป็นเพียงคนธรรมดา ย่อมไม่มีวันพ้นไปได้ แต่ พระพุทธองค์ท่านก็สามารถ เอาชนะได้ ด้วยการไม่กลับมาเกิดอีก จึงไม่ต้องกลับมาเป็นทุกข์อีก หากเราทำตามพระองค์ท่าน ก็จะได้พ้นจากสิ่งเหล่านั้น ตามพระองค์ท่าน เช่นเดียวกัน การเกิด ถึงแม้ว่าเรานั้น ไม่สามารถ ที่จะ ทำให้เรา เป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนี้ ตามที่ ใจของเราปรารถนาได้ เหมือนเราเกิดมา เราไม่ได้อยากให้มัน แก่ ไม่ปรารถนาให้มัน เจ็บให้ตาย ให้พลัดพราก ให้ เรานั้น ต้องไปเผชิญ กับสิ่ง ที่เป็นความทุกข์ ความทรมาน แต่ในการเกิดมาแล้วครั้งหนึ่งของเรา เรา ก็สามารถ ที่จะเลือก ฝึกฝน จิตของตน ให้ จิต ชนะกาย ให้ ความว่างเปล่า ให้ความดีชนะจิต เพื่อชำระ กิเลสตัณหา สิ่ง ที่ทำให้จิต เศร้าหมอง วนเวียน เป็นทุกข์เหล่านั้น ได้ด้วยการฝึกฝนตน ลูกทั้งหลาย การที่เราเกิดมา หนึ่งครั้ง เรา อาจจะเลือก ว่าให้ร่างกายนี้ ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องเป็นอะไรไม่ได้ แต่เรา สามารถเลือก ฝึกฝน ให้จิตของเราแข็งแกร่ง หลุดพ้นจาก สิ่งต่างๆทั้งหลายนั้นได้ ด้วยตัวของเราเอง การเกิดมาแล้ว มีร่างกายนี้แล้ว ย่อมต้องเจ็บ ต้องแก่ ต้องตาย เป็นธรรมดา แต่เรา จะไม่เป็นเช่นนี้อย่างนี้อีก หากว่าเรานั้น สามารถยกจิตของตน ให้อยู่เหนือ สิ่งเหล่านั้นได้ ลูกทั้งหลายเอ่ย จงฝึกฝน จิตแห่งตน ให้ อยู่ในกรอบของศีลธรรม เพื่อนำจิตนั้น ออกไปจากการเกิดเถิด แม้วันนี้เรา อาจจะไม่สามารถ เอาชนะ กายหยาบ โดยการสั่งให้มัน เป็นไปตามเราได้ แต่เรา สามารถ เอาชนะได้ด้วยการ แยกจิตออกจากกาย ตัดความยึดมั่นถือมั่น ตัดสิ่งที่มีที่เป็นอยู่ทั้งหลาย ไม่ให้มันมา ทำร้ายเราได้อีก จงฝึกจิตของตน ยกออกเหนือกาย ฝึก ความ เข้มแข็ง ไว้ในจิตตน อย่า ปล่อยให้ตนนั้น จมอยู่ ใต้อำนาจของกายหยาบนี้ เพราะกายหยาบนี้ เขาเป็นสิ่งสมมุติขึ้นมา เขา เป็นสิ่ง ที่มีไว้เพื่อหลอกเรา ให้หลงอยู่ จมอยู่ ทุกข์อยู่กับเขา ให้เรา ทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อเขา จะต้องเป็นสุข จะต้องมีสิ่งนั้นสิ่งนี้ ก็เพื่อเขา ฉะนั้นลูกเอ๋ย จงอย่า ให้จิตของตน ไปจมอยู่ กับร่างกายนี้เลย เพราะเขา มีอายุขัย ตามกาลเวลา เมื่อครั้งเวลาหมุนไป จนถึง วันที่กายนี้ จะดับไปนั้น กายนั้น ก็ต้องดับไป ตามกาลเวลาของมัน เราไม่อาจ ที่จะทำอะไร กับมันได้เลย นอกจาก เรารู้แล้ว เข้าใจแล้ว ยอมรับแล้ว ไม่ยึดถือ ไม่สนใจ สิ่งใดๆทั้งสิ้นแล้ว เท่านั้นเอง ลูกทั้งหลาย แม้แต่ เรา องค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ในครั้ง ที่ยังมีกายหยาบอยู่ แม้จิต จะสำเร็จ ตรัสรู้แล้ว ในกาย ก็ยังเจ็บปวด ยังทุกข์ ยังทรมาน ในที่สุด ก็ยังเสื่อมไป ตามกาลเวลา ฉะนั้นไม่มีสิ่งใด ที่ จะทำให้ ไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตาย นอกจาก การไม่เกิด ถ้าเราไม่ต้องเกิด เราก็ไม่ต้องมีสิ่ง ทั้งหลายเหล่านั้น เข้ามาในชีวิตของเรา นี่คือ สิ่งที่เรา สามารถเอาชนะ กายหยาบได้ ลูกทั้งหลาย การที่เรา จะไม่เกิด ได้นั้น เราต้องดับการเกิด การที่จะดับการเกิดได้นั้น เราต้องรู้ตามความเป็นจริงว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีอะไรเที่ยงแท้ ไม่มีอะไร ที่จะอยู่ตลอดไป ท้ายที่สุดทุกอย่างสลายไป ตามกาลเวลา ไม่มีเรา ไม่มีของของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา แม้สักสิ่ง แม้สักอย่าง เมื่อฝึกจิตของตน ให้รู้ให้เห็นเข้าใจตามความเป็นจริง ย่อมไม่มี สิ่งใดให้ยึด สิ่งใดให้หลงอีกต่อไป เมื่อไม่หลงไม่ยึดสิ่งใด ก็จะพ้นจากการ ถูก สิ่งต่างๆทั้งหลายนั้น หลอกล่อคลุมไว้อยู่ เมื่อจิตหลุดพ้น จากทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว จิตนั้นก็เป็นอิสระ ว่าง ว่างเว้น จากสรรพสิ่งที่ไม่ดี จิตดวงนั้น ก็จะไม่ต้องกลับมา เป็นทุกข์อีก ลูกทั้งหลายเอ๋ย ในยามที่ลูกนั้น อาจจะเจ็บป่วยในกาย อาจจะเจ็บป่วย ทุกข์ทรมาน ทำให้ลูกนั้น คิดมากเป็นทุกข์ กังวล เร่าร้อน อาการต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น จงปล่อยจงวางเถิดลูกเอ๋ย อย่าไปสนใจกับมันเลย จงพิจารณาบ่อยๆร่างกายนี้ เขาก็เป็นธรรมดาของเขาแบบนี้ การเจ็บป่วย คู่อยู่กับสัตว์โลก คู่อยู่กับสัตว์ที่ยังเวียนวนเวียนตายเวียนเกิด อยู่ในวัฏสงสารนี้ การเจ็บปวด ไม่มีใครหนีมันพ้นได้ ความจริง ก็คือความจริง ไม่มีใคร ฝืนสิ่งใดไปได้ แล้วลูกนั้น จะเห็นความเป็น ธรรมดาของมัน จิตของลูกก็จะไม่ต้องไปจ่ออยู่กับมัน ไม่ต้องไปทุกข์เพราะมัน ไม่ต้องไป เหนื่อยเพราะมัน จิตก็จะ พ้นจากการเจ็บป่วยนั้น เพราะว่า เราเข้าใจแล้ว รู้แล้ว และไม่ได้ให้ความสำคัญ กับความเจ็บป่วยนั้นเลย เมื่อ เราไม่ได้สนใจมัน ไม่ได้ให้ความสำคัญกับมัน มัน ก็ทำอะไรเราไม่ได้ เพราะว่า มัน กลายเป็น สิ่งที่เรา ไม่เห็นมันเสียแล้ว ไม่สนมันเสียแล้ว ลูกทั้งหลายเอ๋ย จิต ที่สามารถฝึกฝนตน นำจิตแห่งตน ออกจากวัฏสงสารได้แล้ว เขาก็จะพ้นจาก การเกิด เมื่อไม่มีการเกิด ย่อมไม่มีการเจ็บและตาย กายนี้ สังขารนี้ ทำให้หนัก ทำให้เหนื่อย ทำให้ทุกข์ ทรมานเพราะมัน เมื่อเล็กๆพ่อแม่ก็ทุกข์ทรมานทุกข์ยากลำบาก ที่ต้องขวนขวายดิ้นรน ไว้ให้เรา สร้างอนาคตไว้ให้ เมื่อครั้งเราโตมา เราก็ต้องเหนื่อย ดิ้นรนขวนขวาย เพื่อที่จะสร้างสิ่งต่างๆ ที่เป็นองค์ประกอบกับร่างกาย เหนื่อย ทุกข์ลำบาก เมื่อแก่ขึ้นมา เราก็ต้องทรมานเพราะมัน จะต้องเจ็บ ต้องป่วย เป็นธรรมดา เมื่อครั้งจะสิ้นสุดการตาย เราก็จะเจ็บปวดทุกข์ทรมานอีก ว่าจะต้องจาก ต้องพลัดพราก บุคคลที่รักที่พอใจทั้งหลาย ลูกทั้งหลายเอ่ย ฉะนั้นกายนี้ จึงมีแต่ ความทุกข์ ความทรมาน ทุกข์ทั้งกาย ทุกข์ทั้งใจ มีแต่ ทุกข์เท่านั้น นอกจากความทุกข์แล้ว ไม่มีประโยชน์อื่นใดเลย จงฝึกฝน จิตของตน และนำพาจิตของตน ให้เข้าถึงความเป็นจริง เมื่อเข้าใจความเป็นจริง รู้แจ้งในสรรพสิ่ง ตนนั้นก็จะชนะ ร่างกายที่มีอยู่และเป็นอยู่ มีก็สักว่ามี มีก็ได้ ไม่มีก็ได้ แม้มันจะเจ็บจะป่วย ค่อยไม่สนใจกับมัน จิตของลูกนั้น ชนะมันแล้ว ก็จะได้ไม่ต้องกลับมา เป็นทาสของมัน ทุกข์เพราะมัน เจ็บเพราะมัน จมอยู่ ในวัฏสงสารนี้ เพราะมัน อีกต่อไป เราจง ระลึกไว้เถิดลูกเอ๋ย ว่ากายนี้สังขารนี้ เขา มี ไว้เป็นศัตรูตัวร้าย ที่ทำให้เราต้องเจ็บ ต้องป่วย ต้องทุกข์ ต้องทรมาน ต้องลำบาก เพราะเขา จงอย่าหลงรักเขาเลย จงอย่าหลง ตกเป็นทาสของเขา จงอย่าหลงลืมในความเป็นจริง และปล่อยให้เขา ทำร้ายเราอีกต่อไป จงให้จิตแห่งตนนั้น เป็นผู้ชนะเขา ด้วยการรู้แจ้ง รู้ทันศัตรู คือร่างกาย นี้ว่า ทำร้ายเราขนาดไหน แล้วอย่าปล่อยให้เขามาเป็นนายเรา อีกเลย ในภพหน้า ก็จะไม่มีอีก และเรา จะได้ไม่ต้องกลับมา เป็นทุกข์เช่นนี้อีก
สาธุ